สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ ทีมงานบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม วันนี้นะครับนำมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ชุด on grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่แผงครับ บ้านคุณขวัญนะครับ ยางเนิ้งอำเภอสารภีครับ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นะครับเป็นหลังคา ซี แพ็ค ครับ นี่ครับ หลังคา ซี แพ็ค นะครับ เราต้องยึดไทฮุกนะครับ ลงไปที่ตัวจันทันนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการเปิดหลังคาครับ เช็คระยะเพื่อที่จะยึดตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับ ยึดตัวไทฮุกครับ ลงบนจันทันนะครับ นี่ครับ ยึดให้แน่นหนาเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวไทฮุกครับ เอาไว้ยึดกับ หลังคา ซี แพ็ค โดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้ายึดเสร็จก็จะประมาณตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะยึดไทฮุกลงไปนะครับ เราต้องนำแผ่นหลังคาที่อยู่ตรงกับไทฮุกนะครับ เอามาตัดแต่งเจียครับ นะครับ นี่ครับ ตัดแต่งเจียเสร็จแล้วก็จะเรียบแบบนี้นะครับ ถึง จะเอามาวางบนตัวไทฮุกได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหลังคามาวางนะครับ แผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับเรียบเนียนครับ ก็มาวาง บนตัวไทฮุกครับ นี่ครับ นี่เสร็จแล้วเราก็ ทับแบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีโก่งขึ้นมาครับ ไทฮุกก็จะอยู่ด้านล่างครับ ยึดแน่นหนาครับ นี่ครับ
ไม่ได้เปิด เปิดได้
วางทับครับ
หืมตัวนี้ยังเปิดได้
นี่ครับเราก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกตัวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการยึดไทฮุกนะครับ ก็นำรางเลียวนะครับ ขึ้นมายึดติดกับตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับ ติดเสร็จก็จะแน่นหนานะครับ นี่ครับ วันนี้สี่แผงครับ ครับบนหลังคาครับ นี่ นี่ครับ หลังคาเรียบเนียนครับ ไม่มีโก่งขึ้นมาครับ เพราะว่าเราตัดแต่งเจียนะครับ
หลัง สี่เมตร
บนหลังคา ซี แพ็ค
หลังมันสี่เมตรเจ็ดสิบเนาะ ห้างเกาะเท่าไหร่สองเมตรสามห้า
แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับ ใต้ฝ้าเพดานครับ แล้วก็เดินท่อนะครับ นี่ครับ เป็นท่อเหล็กครับ
ก็ตามเรียกไปมีครบ
นี่ครับ ใต้ฝ้าเพดานครับ ท่อ อี เอ็ม ที ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังเดินท่อนะครับกับร้อยสาย สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ เชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ลงไปที่ตู้ควบคุมนะครับ ตอนนี้ครับเราเดินท่อ ไอ เอ็ม ซี ขึ้นมานะครับข้างบนใส่เฟกเหล็กกันน้ำครับแล้วก็ต่อด้วยท่อ อี เอ็ม ที นะครับ บนฝ้าเพดานครับผม นี่ครับเราใช้ท่อเหล็กนะครับ นี่ครับขั้นตอนเดินท่อร้อยสายครับ เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สายนะครับ อยู่ใต้หลังคาครับ นี่ไม่ทับสายนะครับ มี ท่อมาวางทับรองไว้นะครับนี่ครับไม่กดทับนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็ทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ
โอ้ได้เลือดละ
ฝั่งนี้นะครับเป็นขั้วลบครับเราต้องเข้าหัวตัวผู้ไว้นะครับ เพื่อที่จะเสียบกับ สายโซลาร์เซลล์ที่แผงโซลาร์เซลล์เป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับที่แผงโซลาร์ครับ เราต้องเข้าหัวตัวผู้ไว้ครับ นี่ครับ เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดึงไม่ออกแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกเลยครับ อันนี้เป็นยางกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำซึมครับ ก็ล็อกให้แน่นครับ นี่ครับ แน่นนะครับ นี่หัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับยี่ห้อ PSI ครับ นี่ครับชุดนี้เป็น PSI ครบเซตเลยนะครับ ตัวผู้ครับ ตอนนี้ครับเราเดินท่อร้อยสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้สี่แผงครับ
ไปซ่องเขาว่าง
ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงนะครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับจะได้แรงดันอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าโวลต์ครับ เป็นอะไรครับ
สี่สิบสามจุดเจ็ดครับ
สี่สิบสามนะครับก็ได้อยู่ครับพออยู่ข้างล่างนะครับ เราก็จะทำการวัดแรงดันทุกแผงแบบนี้นะครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก่อนขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ safety พร้อมครับวันนี้ครับ อุปกรณ์ safety พร้อมครับ พร้อมจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับตอนนี้ครับ เราดึงเชือกนะครับนี่ครับเป็นแนวครับ ในแผงโซล่าบนหลังคานะครับตรงกันเป็นแถวเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงที่หนึ่งครับ ครับ
ระวังวางให้เรื่องมุม
ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งแผงครับ นี่ครับตัวยึดระหว่างแผงครับมิดแคมครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อเอาไว้ล็อกกับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับแล้วตัวนี้ก็เอาไว้ล็อกที่รางนะครับ ครับแล้วก็จะใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ทรงประมาณนี้ครับ นี่ตัวนี้ก็จะยึดกับแผงครับอันนี้ระหว่างแผงก็ ยึดเข้าหากันครับ จะรอแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงที่สองครับวันนี้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตัวนี้ครับระหว่างแผงครับ เราก็ต่ออนุกรมกันวันนี้สี่แผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ ล็อก cable tie ครับไม่ให้สายโซล่าครับแตะกับหลังคาครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ และความปลอดภัยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ตัวมิดแคมนะครับ ตัวนี้ครับตัวยึดระหว่างแผงครับมิดแคม นี่ครับใส่เรียบร้อยครับ สองแผงแล้วนะครับ เหลืออีกสองแผงครับวันนี้ หลังคาซีแพคครับก็จะยากหน่อยครับ สูงชันครับ ตัวไม่ต้องกลัวครับเรามี safety ครับ safety เราคล้องไว้อยู่แล้วครับ แผ่นที่สามมาแล้วครับ
ลงมาช่วย หนึ่ง หนึ่งสอง
มาแล้วครับแผ่นที่สี่ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ
วางเลย วางมาปาดวางนี่ได้อืมอันนี้โพสได้
ขึ้นมาครบแล้วนะครับสี่แผงครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการล็อกสายกาวนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุด สายกาวกับแท่งกาวนะครับแล้วก็ชุด แผงโซลาร์เซลล์ครับเข้ากับ สายดินครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือมีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับ ครับก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับตรงตัวล็อกกาวครับตรงช่องนี้เอาไว้ใส่ สายกาวครับ ตรงนี้ครับ ก็จะล็อกลงไปเลยครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ตัวนี้ครับจะมีหมุดเล็กๆครับทั้งตัวล็อกกาวครับ end clamp ครับแล้วก็ mid clamp นะครับ เอาไว้อยากลงที่แผงครับอยากลงที่รางครับเอาไว้สื่อถึงกันครับ ชุดนี้ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ เวลามีไฟรั่วนะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยครับ ไม่ทำให้อุปกรณ์เสียหายครับแล้วก็ไม่รั่วลงไปดูดคนด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้งสายกาวครับ บนหลังคาครับ วันนี้ครับเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับ บนหลังคาสี่แผงครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับด้านล่างครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เดินท่อ เข้ามาในตู้ควบคุมนะครับ เดินรางไวเวภายในครับ ติดตั้งตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับวันนี้ ขั้นตอนนี้กำลัง เชื่อมต่อกรนะครับ จากตู้ combiner ครับเข้าที่ตู้อินเวอร์เตอร์ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเชื่อมต่อชุด combiner นะครับเข้าตู้อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ ฟิวส์ ดี ซี ครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาเข้าฟิวส์นะครับออกจากฟิวส์เข้าเบรกเกอร์ครับ ออกจากเบรกเกอร์ก็เข้าตัวอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับแล้วก็เสริมกันฟ้า ดี ซี นะครับ เวลามีฟ้าผ่าครับ ฟ้ารั่ว ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับเราต่อชุดสายกาวไว้เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับเบรกเกอร์ เอ ซี ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับชุดนี้เป็นเสริมกันฟ้า เอ ซี ครับผม นี่ครับมีอุปกรณ์ป้องกันครบครับ รับรองความปลอดภัยครับ ขั้นตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบระบบนะครับ นะครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนนะครับ นี่ครับ กันไฟย้อนนะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตได้เกินนะครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ นะครับก็จะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในบ้านนะครับ นี่ครับ เพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็ เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ เราใส่ ซี ที กันย้อนทุกหลังนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ นะครับติดตั้งชุดอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ครับตอนนี้ผลิตไฟได้นะครับแปดร้อยหกสิบ แปดร้อยกว่าวัตต์ครับเก้าร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงครึ่งนะครับ ถือว่าผลิตไฟได้เยอะเลยนะครับตอนนี้เปิดแอร์หนึ่งตัวนะครับข้างในห้อง ห้องโถงนะครับ ครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับ
เออ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งชุดอินเวอร์เตอร์ครับโซลาร์เซลล์ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์ครับชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอบคุณคุณขวัญครับขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็ม ยินดีให้บริการครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่เลือกใช้ทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมครับ